สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเพจอีจันครับตอนนี้อยู่ที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ระหว่างเร่งรัดทำข้าวกล่องเพื่อที่จะมอบให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเราให้เอาใส่ลงคะแนนเดี๋ยวให้เราแจกคะแนนไปถึงสะอาดแล้วก็เอาถึงสะอาดไปทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเอาของ หมู่สี่กับหมู่นั่นไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะทางหลวงไปแจกตำรวจทางหลวงเขารู้เขาแจก
ทุกคนหิวนะครับผู้ประสบภัยหิวนะครับเรา จึงต้องเร่งรัด นะครับ ที่จะ ผลิตข้าวกล่องเพื่อที่จะเสิร์ฟให้แก่ผู้ประสบภัยที่อำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนื่องจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วม ช่วงเมื่อวานนี้นะครับ ขอจานหน่อยขอจานหน่อยขอจานหน่อย จาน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 เร็ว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 
จะให้แป๊บนึง
เรียกต้นหน่อย ต้น ตรงกระเป๋ากระเป๋าสะพายพี่มันมีไมค์ไลฟ์สดอยู่ กระเป๋าสะพายสีดำมานะด้านข้างนะ ครัวแตกเลยนะครับตอนนี้นะครับด้วยความหิวของผู้ประสบภัย นะครับ วางช้อนเลยวางช้อนแล้วแพ็คเลย ถุงไม้ยังถุงถุง นะครับโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างเร่งผลิตข้าวกล่อง ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่อำเภอหล่มสักจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป้นะ ไม่ใช่เป้นะกระเป๋าสะพายอ่ะที่ใส่เสื้อผ้ามา ที่มันมาคู่กับกระเป๋าแดงอ่ะ นะครับ พี่พี่พี่ตั้มไปก่อน
รถเลี้ยวมาแล้วนะคะ
เอาเอาไม้พายมาตีข้าวหน่อย ไม้พายมาตีข้าวหน่อย ไป เมนูนี้นะครับเป็นไก่กระเทียมนะครับลูกเพจ ลูกเพจอยู่ใกล้เคียงนะครับอยากจะร่วมมีส่วนร่วมจะนำวัตถุดิบเป็นเนื้อไก่มามอบให้ที่โรงโรงครัวลุงอู๊ดได้ที่โรงเรียน หยกฟ้านะครับโรงเรียนหยกฟ้าซึ่งตั้งอยู่ที่หล่มสักนะครับ ตอนนี้เราเร่งผลิตข้าวกล่องเพื่อที่จะ มอบให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับ ตักตักแยกไปเลย
นี่นี่
สวัสดีครับลูกเพจครับลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนหยกฟ้านะครับ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ได้รีบเร่งผลิตข้าวกล่องเพื่อที่จะเสิร์ฟให้แก่ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอยู่ที่หล่มสักแห่งนี้นะครับ มีผู้ประสบภัยหลายตำบลมากเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่ยังไม่เป็นบริเวณวงกว้างสักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้น้ำมาเร็วนะฮะมาเยอะกว่าปีที่แล้วทำให้ ไหลบ่ากินเป็นบริเวณวงกว้างนะครับทำให้มีผู้ประสบภัยจำนวนมากนะฮะ สาธุบุญด้วยคุณรุ่งนภา ขอบุญล้นๆนะคะขอโอนบุญให้กับลูกเพจทุกๆคนด้วยนะครับจากลุงอู๊ดนะฮะ ตอนนี้นะครับ ทุกคนมีหน้าที่ทำหมดเลย นะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ ตำรวจทางหลวงรับข้าวเท่าไหร่ของตำรวจทางหลวงเมื่อกี้ สี่ร้อยอ่าอ่าทางหลวงไปก่อน
รวมกันใช่ไหมหมู่สี่กับหมู่แปดสี่ร้อย
นี่นี่คือผู้นำชุมชน ผู้ผู้นำชุมชนมาสั่งออเดอร์ข้าวนะครับตอนนี้ก็ ครัวแตกนะครับลูกเพจครับครัวแตกเลยนะครับนี่เจ้าของโรงเรียนนะครับนี่เจ้าของโรงเรียนนะครับ เอื้อเฟื้อให้สถานที่เรานะครับลูกเพจอีจันทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ครัวแตกเลยครับลูกเพจครับ นี่นะฮะ เอา เอาน้ำขึ้นรถด้วยนะเอาน้ำไปด้วย เอาน้ำไปด้วยเยอะๆเลยน้ำ ครับนี่ก็เป็นพี่ๆตำรวจทางหลวงนะครับ ซึ่งได้มาช่วยขนข้าวไปเสิร์ฟให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ นี่นะฮะ สั่งข้าวใช่ไหมสั่งข้าวไปนู่นเลยฮะสั่งข้าวไปด้านนู้นเลยครับเจ๊จงเจ๊จง มันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ นี่นะฮะ หมดไปแล้วนะฮะสองกระทะเปลี่ยนกระทะใหม่หรือยังเอาเอาใบใหญ่เอาใบใหญ่ เอาใบใหญ่ตั้งเลย เอาใบใหญ่ตั้ง ขอบคุณนะครับขอให้ ลุงอู๊ดสู้ๆขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญด้วยมาเลย เอาดูดูดูทางนู้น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 น้ำหมูทางนู้น อ่าใครช่วยตักหน่อย <coughs> วัตถุดิบสามารถนำมาบริจาคได้ที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันที่นี่นะครับ นี่นะฮะลูกเพจครับ ก็ ประชาชนร่วมแรงร่วมใจมาสั่งข้าวเหรอ มา มาขอคนละกล่อง มันไปไหนหมดแล้วอะ มา สองกล่อง สองกล่องด้วยหน้าเต็นท์สองกล่องไปคนละกล่อง แจกแจกหน้าเต็นท์กี่กล่องจดด้วยนะเมื่อกี้แจกไปสอง ให้ไปเลยพี่ให้ไป
ที่ที่พี่จง ไปบอกพี่จง
ครัวแตกจริงๆนะฮะด้วยความหิวนะครับประชาชนหลั่งไหลมา
ของของของนาย
อ่าให้ไปเลยให้ไปเลย ให้ไปเลย เหลือข้าวเหลือข้าว
ไปแล้วอันนี้เข้าไปแล้ว
อ่า
ที่เดียวกันที่แถว
ที่เดียวกันไม่เป็นไรเดี๋ยวติดไว้บนรถเขาเพราะผมเอาลงมาจากสิบล้อ น้ำผม
วนไก่รอ ชั่วโมงนึงงั้นอาวนไก่รอไปก่อน ทำที่ก่อนแล้วข้าวให้ทางทางหลวงเลยไหมหรือ
ให้เลยดิสี่ร้อย สี่ร้อยขึ้นเลย สี่ร้อยแล้วก็ตัดเป็นของตาลเดียวโต๊ะต่อไป นะครับ นี่นะฮะครัวแตกจริงๆนะฮะเพราะว่า ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปบ้างเร็ว ช้าช้าช้าเดี๋ยวผมเอากล้องผมถ่ายด้วยเดี๋ยวส่งให้นาย นี่นะฮะ คือด้วยความหิวนะฮะทุกคนก็จะหลั่งไหลมาที่ครัวไม่ใช่มีแค่ครัวลุงอู๊ดมีตั้งสองครัวสามครัวนะฮะตอนนี้เขาก็มาร่วมกันมาช่วยกัน ทำครัวเนื่องจากผู้ประสบภัยมีจำนวนมากนะครับ มีความ ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างที่อำเภอหล่มสักแห่งนี้นะฮะ ซึ่งครั้งนี้ ประชาชนชาวบ้านบอกว่า น้ำท่วมมากกว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมานะฮะ นี่นะฮะ หมดไปแล้วนะครับนี่ขึ้นกระทะใหม่แล้วนะครับ กระทะต่อไปนี่นะฮะ นี่นะครับลูกเพจเป็นไก่กระเทียม นะครับ นี่กำลังผัดพริกแกงอยู่ นะครับนี่นะครับโรงโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนี่การหุงข้าวนะครับ เตาหุงข้าวของเรานะฮะ เราก็จะหุงกันแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศบริเวณโรงครัวลุงอู๊ดเพจอีจันมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ด้วยความหิวนะครับทุกคนก็จะมุ่งมาที่โรงครัวแล้วก็ออเดอร์อาหารเพื่อที่จะเอากลับไปให้ญาติพี่น้องสมาชิกในบ้านได้รับประทานกันเนื่องจากที่บ้านถูกน้ำท่วมทั้งหมดครัวไม่สามารถที่จะประกอบอาหารได้นะครับก็เลยต้องมารับข้าวกล่องจากโรงครัวมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานราชการต่างๆที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะฮะ นี่นะครับ สวัสดีครับเด็กๆเยาวชนจากนราธิวาสนะครับตอนนี้ลุงอู๊ดอยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ นี่นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากลูกเพจนะครับที่ได้ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงอู๊ดทีมงานมูลนิธิเพชรเกษมทีมงานเพจอีจันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นจิตอาสาซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนแล้วก็นำคุณครูมามาช่วยกันนะครับนี่นะฮะก็จะมีการลงทะเบียนนะครับว่าข้าวจะไปที่ไหนบ้างนะฮะ ข้าวจะไปที่ไหนบ้าง ต้นทางจากโรงครัวลุงอู๊ดอีจันจะไปปลายทางที่ตำบลอะไรหมู่อะไรนะครับจะมีการบันทึกนะครับจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับลูกเพจนะฮะนี่นะฮะ
เดี๋ยว
บนรถก็ดี
แล้วพอเขาต้องไปสี่ร้อยสี่ร้อยเนี่ยคือหมู่สี่
อ่าสี่ร้อยคือหมู่สี่อ่านี่คือ
สี่ร้อยคือหมู่สี่
นี่ นี่คือเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลตาลเดี่ยวนะครับเจ๊จงนะฮะเจ๊จงนี่จัดการบริหารได้ดีมากเลยนะครับ ให้ทั่วถึงนะครับให้ทั่วถึงนะฮะ นี่นะครับ
สี่สี่ร้อยหมู่สี่สี่ร้อยหมู่แปดสี่ร้อย
นี่ท่านนายกนะครับนี่ท่านนายกเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะครับท่านนายกก็มาคอยอำนวยความสะดวกให้แก่โรงครัวเพื่อที่จะได้ประกอบอาหารเสิร์ฟไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในขณะนี้นะฮะเรากะว่าวันนี้ยอดจะต้องได้ถึง แปดพัน กล่องนะครับยอดต้องได้ถึง แปดพัน กล่องนะครับทำลากยาวเลยนะครับลูกเพจครับทำลากยาวเลยนะฮะ นี่นะฮะ แผนกนี้ก็จะเป็นแผนกแพ็คนะครับลูกเพจ หลังจากที่เราได้ตักกับข้าว ใส่กล่องเสร็จแล้วก็จะส่งมาที่แผนกนี้แผนกนี้ก็จะเป็นแผนกที่จะแพ็คข้าวนะฮะ นี่นะครับพี่ๆตำรวจทางหลวงจิตอาสานะครับก็ได้สนับสนุนยานพาหนะเพื่อที่จะมารับข้าวไปส่งมอบให้แก่ผู้ประสบภัย ตามจุดต่างๆที่ได้กำหนดไว้ที่ได้แจ้งลงทะเบียนไว้นะครับทุกคนจะต้องได้กินข้าวนะครับ มาแจ้งได้ที่โรงครัวนะครับมาลงทะเบียนได้ที่โรงครัวผ่านผู้นำชุมชนก็ดีนะครับหรือจะมาเองก็ดีนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจทางหลวงมากๆนะฮะ ฝั่งนี้ขึ้นข้าวเลยดิ อ๋อ เหรออ๋อ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวลมมันพัดกล่องปลิว
รอดูกลับก่อนว่ากลัวกลับไม่พอ
ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปขึ้นเลย นี่นะฮะ <coughs> ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ขอบคุณลูกเพจนะครับ ขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่นำวัตถุดิบมามอบให้ที่โรงครัวด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ นี่นะครับทุกคนมาช่วยกันแพ็คอาหาร แพ็คข้าวกล่อง นะครับ เช็ดโต๊ะเลยครับเช็ดโต๊ะเลยเช็ดโต๊ะเลยครับเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะเลย เอาผ้ามาเช็ดโต๊ะเลยครับก่อนวางกล่องนะครับเช็ดโต๊ะก่อนทุกครั้ง โอเคนะครับลูกเพจครับ ก็บรรยากาศโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับช่วง บ่ายวันนี้นะครับก็จะ วุ่นวาย จะยุ่งนะฮะจะยุ่งแล้วก็คนเยอะมากเลยครับ ลุงอู๊ดเสียงไม่ค่อยดีแล้วใช่ครับ นี่นะฮะ ยังไม่ได้นอนเลยลุงอู๊ดยังไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ขับรถมาถึงนี่แล้วก็ตั้งครัวตั้งครัวเสร็จก็ ลุยกันเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ประสบภัย ได้รับประทานอาหารนะครับ โอเคนะครับลูกเพจครับแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามกันเป็นช่วงๆนะครับขอบคุณลูกเพจมากๆนะครับสวัสดีครับ